สวัสดีครับมาพบกับพรีวิวประจำวันนี้นะครับผมคู่นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมขวัญใจมหาชนนะครับโปรตุเกสครับที่นำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับวันนี้จะเจอกับทีมชาติกาน่านะครับก็สองทีมนี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับในบอลโลก 2014 นะครับแล้วสุดท้ายก็จูงมือกันตกรอบไปด้วยกันด้วยนะครับโปรตุเกสนะครับในวันนี้ก็ตัวเต็มนะครับนำโดยบรูโน่ แฟร์นันเดสคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแล้วก็พวกบรรดาตัวดังๆจากพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะขาดอย่างเดียโกโจต้าที่มีอาการบาดเจ็บถอนตัวไปเป็นที่เรียบร้อยรูเบน ดีแอสนะครับพร้อมลงสนามนะหรือตัวเก่าอย่างเปเป้นะครับก็พร้อมเช่นเดียวกันแต่ว่าน่าจะสำรองไปก่อนนะครับก็เป็นทีมที่ค่อนข้างพร้อมนะครับสำหรับโปรตุเกสของเฟร์นันโด ซานโตสเจ้าของดีกรีแชมป์ยูโร 2016 นะครับกลับมาที่ฝั่งของกาน่านะฮะกาน่านี้ก็หลังๆก็เริ่มมาบอลโลกบ่อยเหมือนกันนะครับตั้งแต่มาในครั้งแรกเมื่อปี 2006 เนี่ยพวกเขาก็เข้ามาเรื่อยๆอย่าง 2006 2010 2014 แล้วก็มาคราวนี้นะครับในปี 2022 นะครับถือว่าเป็นทีมที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวมีในเรื่องของความฟิตนะครับอย่างโทมัสปาเต้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวหลักตัวเก่งนะครับของสโมสรอาร์เซนอลเลยนะครับวันนี้เจอกับโปรตุเกสผมมองว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวนะครับโปรตุเกสอาจจะมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์คือไม่รู้เป็นอะไรครับเล่นในฟุตบอลโลกเมื่อไหร่โปรตุเกสมักจะเจอปัญหาตลอดนะครับยามที่ลงสนามนะครับมักจะ ติดๆขัดๆนะครับจะทำอะไรก็ไม่ค่อยดีนะครับมาเจอกาน่าวันนี้นะครับบอลมันทันกันนะบอลเทคนิคเจอบอลความฟิตนะครับมีสิทธิ์นะครับที่เกมจะออกหน้าเสมอได้เหมือนกันนะครับวันนี้ครับผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่อาจจะจบลงด้วยผลการเสมอกันไปนะครับผมสำหรับโปรตุเกสนะครับในการพบกับกาน่าในวันนี้นะครับนี่คือทัศนะของผมนะครับจากเกมคู่นี้ครับ